ขวาก็มา
เอาบอพี่กุ้ง
เลยเองอะเดินเลยไม่ต้องกลัว เฮ้ยเฮ้ยรถ รถมีรถมีไม่ต้องไม่ต้อง
ตอนไหน
ตาย
โอ้
ปาระเบิดให้พี่ดิ ปาระเบิดให้พี่ดิ
เอาดิ
เดินดิเดินดิพี่ร้องให้ ตาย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 วัดตาย ตายวัดตายตายวัดตาย
ควาย
อะไรเนี่ย เวงเวง
มึงดูกูมึงดูกู
ขอเล่นขอเล่น
ไม่ครับ
ขอขอเล่นเล่น
เวงเวงเดี๋ยวกูขอเอง มึงดูกูมึงดู
อยู่ไหน
จัดไป
เริ่มเริ่มเริ่ม
จัดไปไปรุ่นจัดไป
เวงเวง
ใครใครจะ
ไหนไหนไฟแดงไฟแดง
โอเค
รู้แล้วรู้แล้ว
ตืดตืดตืด
ตืดตืดตืด
ใช่กูดังเยอะเลยมาดันมั่งมา
ไปช่วย
ดันมามั่งมา
ไม่เอาหนักเขาดีอ่ะ
ควายกูรอต่ออยู่ เฮ้ยกูรอต่ออยู่
ไอ้เหี้ยมันหมด
ไอ้ กูทำอะไรอ่ะ
โอ้ยเหี้ย โลสาม ตาย
เฮ้ยมึงไม่เล่นเหมือนกูเอ๊ะ
เฮียนี่ลงวันได้ไง
เฮ้ย
ยูโน่
โอเค
ไม่ได้บอกว่าตัวเองเก่งอะไรเลยอะกูเห็นตั้งโลกอะไรเงี้ย